ครับผมสวัสดีครับวันนี้ สวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องวุฒิคนทำมาหากินนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา รีวิวนะครับการขุดเห็ดโคนนะครับ อุปกรณ์นะครับใช้มีดนะครับมีดปลายแหลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนี่ครับมีเยอะนะครับ มี ประมาณ เกือบร้อยดอกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีขุดกันเลยนะครับ ใช้มีดปลายแหลมนะครับขุดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ รากมันขึ้นติดติดขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าเราดึง ดึงเอาแต่ข้างบนนะครับมันก็จะได้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับดึงเอาแต่ข้างบนได้นิดเดียวนะครับโอ้อันนี้ยาวเลยครับนี่ครับได้รากมันด้วยนะครับ ผมจะลองดึงดูก่อนนะครับถ้าไหนดึงได้ผมก็จะดึงอันนี้ดึงไม่ได้นะครับ ดึงนี่ขาดแน่ครับ นี่ครับขุดครับ เอารากมันติดขึ้นมาด้วยนะครับ จริงแล้วต้องเก็บตอนที่มันฝนตกนะครับใหม่ๆนะครับ ดินมันจะอ่อนครับดินมันจะไม่รัดตัวนะครับแล้วมันจะได้ รากของเห็ดขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับมีเยอะนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ อันไหนขี้เกียจขุดก็ดึงเลยนะครับ วัดดวงนะครับ นี่ครับ อันนี้ขุดดีกว่านะครับผม ดึงมาลองดึงดูหลายดอกแล้วนะครับ นี่ครับเป็นเชื้อราของมันนะครับ เชื้อราของที่มันเกิดเห็ดโคนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปหาปวกนะครับปวกที่มันกินดินนะครับดินสีแดงนะครับ ดินต้องเป็นปวกกินดินสีแดงนะครับ แล้วมันจะมีเชื้อรานะครับนี่ครับ เอามาไว้นะครับเป็นจอมปลวกนะครับ แล้วปีต่อไปนะครับ เห็ดโคนมันก็จะขึ้นมานะครับ เห็ดโคนมันเกิดจากปลวกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับปลวกมันไปทำปฏิกิริยาอะไรกับ ดินนะครับอากาศนะครับ คงจะเป็น น้ำลายของมันนะครับที่ทำให้ เกิดเป็นเห็ดโคนนะครับน้ำลายหรือว่ามูลมันนะครับขี้มันนะครับ คงจะ แบบนั้นครับคิดว่านะครับ แต่ อันนี้ยาวมากครับนี่ครับยาวไหมครับ โอ้โห หนึ่งคืบนะครับ ผมไปขุดทางนี้ก่อนนะครับ อันนี้มันออกในบ้านผมนะครับก็เลย สามารถ รอให้มัน โตก่อนนะครับเราถึงจะเก็บได้นะครับ ถ้าออกในป่านี่ต้องเจอเก็บทันทีครับ งั้นมันไม่ทันครับ <laughs> ไม่ทันคนครับ โอ้ขาดนะครับ ถ้ารอถึงตอนเย็นวันนี้ก็มันก็จะบานหมดนะครับ บานแล้วมันไม่อร่อยครับเห็ดโคนนะครับต้องให้มันประมาณนี้นะครับอร่อยครับ ค่อยๆดึงนะ เอาเท่าที่เอาได้นะครับ อันไหนที่มันขุดยากก็ดึงเลยนะครับให้มันขาดเลยนะครับ จะได้ที่มันเหลือไว้ในดินมันก็จะไปเป็น อาหารของปลวกนะครับปลวกก็ขึ้นมากินนะครับ เป็นการล่อนะครับล่อให้ปลวกมันอยู่ต่อนะครับ ผมจะไม่ใช้จอบนะครับในการขุดนะครับ เพราะว่าจอบเวลาเราใช้จอบขุดครับมันจะ เกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ปลวกมันไม่ชอบครับแล้วมันก็จะหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับ ปีหน้าเห็ดเราก็จะไม่ออกแล้วนะครับถ้าไม่มีปลวกอยู่นะครับ นี่นะครับ กำลังสวยนะครับ มีอีกไหมครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวดูทางอื่นก่อนนะครับ มาดูทางนี้นะครับ สามดอกนะครับเรียงกันนะครับ ค่อยๆขุดลงไปนะครับ โอ้วันนี้นะครับผมเจอปลวกนะครับ ปลวกนะครับนี่ครับแม่ของมันครับ ปลวกแบบนี้นะครับปลวกไม่ทราบ เพื่อนๆเรียกปลวกอะไรนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ฟันมันจะมี สองฟันนะครับฟันแหลมใหญ่มากนะครับ แถวบ้านเลือกเรียกนะครับปลวก ปลวกหัวเหล็กนะครับ นี่นะครับ แม่แม่มันนะครับมันคงจะไปกัดกินไม้แล้วก็ ถ่ายออกมานะครับ กลายเป็นเชื้อรานะครับ ได้อุณหภูมิแล้วก็อากาศนะครับความชื้นที่เหมาะสมนะครับออกมาเป็นเห็ดโคนนะครับนี่นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าผมมีเชื้อนะครับ เชื้อเห็ดโคนไม่มีนะครับ ใช้วิธีไปหาเอา จอมปลวกนะครับ ที่ มันเคยมีเห็ดโคนออกนะครับ ต้องเป็นจอมที่เคยมีเห็ดออกนะครับ แล้วก็ไปขุดออกมาเลยครับ ขุดเอา ตัวปลวกมาเลยนะครับแล้วให้มันมาสร้างรังครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันมาสร้างรังครับตรงที่ที่เราต้องการครับ ดินต้องเป็นดินดินแดงนะครับดินสีแดงนะครับ มันชอบอยู่นะครับ ดินอย่างอื่นมันไม่อยู่นะครับต้องสีแดงนะครับมีหญ้าปกคลุมด้วยนะครับปลวกชนิดนี้นะครับ สารเคมีอย่าให้มาใกล้นะครับผมไม่เคยพ่นยาฆ่าหญ้านะครับในบ้านผมนะครับ เพราะปลวกมันกลัวสารเคมีครับ ถ้าเราพ่นยาปลวกมันก็หนีนะครับ ปีต่อไปเราก็ ไม่ได้เก็บแล้วนะครับเห็ดโคนครับ ดินเริ่มแข็งแล้วนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วนะครับ อาศัย นี่นะครับดูนะครับ ขุดเอาแบบนี้มาเลยครับรังปลวกนะครับนี่ครับมันเป็นเชื้อรานะครับ อ๋อผมรู้แล้วครับ เห็ดคงจะเกิดจากเชื้อรานะครับนี่ครับเป็นเชื้อรานะครับ ที่รังของปลวกนะครับนี่เอาฝังไว้นะครับ เผื่อมันจะออกอีกนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ ค่อยๆดึงนะครับแล้วจะได้อันยาวนะครับ โอ้ขาดนะครับนี่ขาด โอ้ผมมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ ทับใส่ไปหนึ่งอันนะครับ เสียดายนะครับอันนี้นะครับอันเล็ก เดี๋ยวดึงดูรากมันก่อนนะครับ ศัตรูอีกอย่างของมันก็คือหอยนะครับ หอยทากนะครับมันจะมากินนะครับกลางคืนนะครับ ผมต้องหมั่นคอยมาดูนะครับ นี่นะครับ เห็นโคนเลยครับอันนี้ครับ ใจเย็นๆนะครับใจร้อนก็ เด็ดเอาแต่ปลายนะครับได้นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆขุดไปนะครับ นี่นะครับผมจะเอายาวๆให้เพื่อนๆดูนะครับยาวไหมครับ โอ้โห สุดลากเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอามันออกมานะครับ อีกสองสามวันนะครับมันก็จะบานนะครับแล้วก็ยุบนะครับปลวกนะครับมันก็จะขึ้นมากินนะครับ เป็นอาหารของมันนะครับ ยังไม่ได้นะครับ โอ้โหนี่ยาวนะครับ ขาดนะครับ หนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ครับเหลือสองดอกสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ สองดอกสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะนำไปล้างนะครับแล้วก็ แบ่งให้ ญาติพี่น้องครับญาติญาตินะครับ ไปกินนะครับ ผมก็ เบื่อแล้วนะครับกินจนเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับขอ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับขุดเห็ดโคนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องวุฒิคนทำมาหากินด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ